กลับบัดนี้ออกไปบัดนี้เกี่ยมออกเดินทางเลยท่านผู้ชมโอ้ก็ถือว่าเฮือนหลังเมื่อกี้นี่ที่บ่าวเตียงคำนำเสนอนะเก่าแก่เก่าแก่เลยเนาะแล้วก็เสาที่เพิ่นเอามาเฮ็ดหันเป็นเสาไม้เตฮ้อซึ่งว่าในยามนี้นี่ไม้เตฮ้อนี่เบิดละท่านผู้ชมบ่มีละแล้วก็หลังคานะก็ถือว่ากุ้มไปอีกสาม สี่ ห้าเส้นคนถ้าบ่ทิ่มหั้นนะบ่มีโดกตัวนั้นน่ะก็ถือว่าคงทนสุดนี่เนาะ
ไม่งั้น
ยันแต่ได้ม้างน้ำอันน่ะไม้เฮือนโดกหั่นเนาะ
บ่ได้บ่ได้เปื่อยคือสังกะสีได้หั่นเด้อ
บ่มีเปื่อยอีก
ซักลงสบายแล้วได้หั่นมันจะเคาะๆเอา
ฮ่าเอาติดตามเส้นทางการเดินทาง
ขอบใจแล้วเด้อ รอหน่อยได้
ต่อไปใน อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปต่อ
ไปผากิ้วก่อน
ไปผากิว
เออมุดผากิ้ว
อ่ะไปผากิ่วต่อท่านผู้ชม
ได้ตามแผนแล้ว
ถือว่าสุดยอดเนาะเฮือนหลังนี้เก่าแก่
บ้านอยู่ไหน
ไป ผากิ่วบัดนี้ อี พี ต่อไปผากิ่วท่านผู้ชมออกไปออกไปออกไปม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายเอาเอาไปก็เด้อบัดนี้เด้อขอบใจชอบใจผากิ่วบัดนี้ไปผากิ่วต่อสุดยอดท่านผู้ชมมีความสุขหลายหลายมาท่องเที่ยวในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อการท่องเที่ยวที่แฮปปี้เนาะแล้วก็ได้รู้อาหารการกินของพี่น้องชาวบ้านก็ว่าอีกเนาะเดี๋ยวต่อผากิ่วว่าจะมีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นแน่นะเดี๋ยวเราต่อเลยอยู่ผากิ่ว
เออหลังนี้ ดำๆนี่คือหน่อยวะ
หน่อไม้หน่อไม้เนาะโอ้หน่อไม้หลายแท้บ้านหน่อไม้
จับเต็มเต็มเลยสักกะวะเออผากิ้ว
ชวดชวด
เอาในไปได้ผากิ้วเนาะ
ผากิ่วน่าจะเข้าไปทางนี้เนาะผากิ่วบ้านผากิ่วนี่เป็นบ้านใกล้ๆ
ถ้า มัน
กับบ้านกะวะเลยท่านผู้ชมซึ่งว่าออกจากบ้านกะวะมาน้อยหนึ่งอยู่ส้นบ้านก็มีทางแว่เข้าเป็นทางแดงซึ่งว่าอ๋อบ้านเพื่อนนี่น่าจะอยู่แปะผาพุ่นเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่ง
ได้ละ
ผากิ่วโอ้ ธรรมชาติสวยงามขนาดท่านผู้ชม นี่คือ เส้นทางเข้าไปยังบ้านผากิ่วเนาะ ซึ่งว่าเป็นเส้นทางยังเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่ ก็ถือว่า เอ่อ ยังมีความเป็นธรรมชาติหลายเนาะ บ้านผากิ่วนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งธรรมชาติอยู่บ้านเพิ่นสิงามจังใดเนาะแต่ว่า เอ่อเส้นทางเดินทางเข้าไปนี่ สวยงามแล้วท่านผู้ชมบ่มีบทติเลย
น้อยมาหยอกมาหยอกเนาะ
ทางนั้นแหละเนาะโอ้บ้านเพิ่นนี่ อ่าปลูกไปตามผาเลยท่านผู้ชมนี่ต้นบ้าน ต้นบ้านของเพิ่นนี่ก็ มีแต่ผา โอ้ เขียวไปหมด งามไปหมดเลย โอ้ม่วนขนาดในการขี่รถจักรเลาะเที่ยวชนบทว่าสิก็ได้ บ้านผากิ่ว แต่ว่าบ้านนี้นี่บ่ได้อยู่แคมทางใหญ่ท่านผู้ชม ต้องได้เข้ามาทางซอยอีก ประมาณสองกิโลพุ่นล่ะ
ไม่เข้ามาไม่นะ มันแย่ใช่ไหม นะนะ
ตัวนี้เป็นทางออกอะ
บ้าน
บ้านผากิ่ว บ้านผากิ่วเมืองมหาไซ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นอันนั้นหน่อยหนึ่งบ่
นั่นน่ะคือ
เออ โอ้แป้ผาเลยเนาะผากิ่วนี่เนาะ
โรแท้ดอกกาแฟค่ะ
สมซื่อสมซื่อ
อ่ากับแม่กับแม่โดนละพากิ้วแล้วก็เข้ามา
อ๋อบ่อนขออนุญาตเด้อ
โดยโดย
บ่อนอันเข้ามาเขาเอิ้นผากิ่วบ่ฮะ
โดยพากิ้ว
สวัสดีเอ้ย เออชื่อบ้านนี่ตั้งตามผา
เออตั้งมาตั้งแต่พ่อแต่แม่พอแล้วนะตั้งแต่พานะก็ฮ้องมาแต่พุ่นนะ
อัน พวกนายไป ถามจุอันผู้เฒ่าผู้แก่กับเจ้าหูดิ
เขาเจ้าสิฮู้เนาะว่าเป็นหยังจังตั้งชื่อบ้านนี่เนาะ
แม่นแหละ
โดย
อ๋อพี่พี่เบิ่งหน่อไม้เพิ่นนี่หลายอยู่เนาะหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ
พอได้
เออ
ได้
นอกเกษตร นี่อาหารอาหารแบบบ้านๆเฮานี่นะ นอกเกษตรนี่หาไกลอ่ะอันนี้ฮะ
บ่นี่แหละตามแคมให้แคมนานี้ไกลกะ
ตามแคบบ้านนี่แหละ
เออ
หลายอยู่แคมบ้านนี่ก็มี
สะดวกอยู่เนาะ
โดย
อยู่พี่ โอเคโอเคท่านผู้ชม
ได้ไปถามมันบ่ประธานบ้านเพิ่นอยู่นี่แหละเพิ่นขายเครื่องมีหาน้อยอยู่นี่แหละ
โอ้โดยโดยโดยดีดีเลยดีเลยเอาขอบใจเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อผู้สาวน้อย
อืม
สาวน้อยเอ้ย
ว่าแล้วแม่ลูก
แล้วเห็นแล้วเห็นอยู่ใน YouTube ได้
น่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาออกไปถามเบิ่งเพิ่นว่าเอ่อบ้านผากิ้วนี่ ที่ไปที่มานะ จะเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวเราจะไปเลาะๆเบิ่งถ้าเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นสิฮู้เนาะ
เป็นผู้ใหญ่ผู้เตเนี่ยเพิ่นสิฮู้
แม่แหละ
<laughs> โอเคโอเคเอาของอยู่ของกินกันสิท่านผู้ชม ก็หน่อไม้หาง่ายหาสะดวกสบายเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์หลายเนาะเพราะมันไกลผานะบ้านผากิ่ว เมืองมหาไซแขวงคำม่วนไปบัดนี้ ไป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  บ่อนอันผากิ้วนะเป็นเอาอยู่ต้นคลิปนะท่านผู้ชมที่บ่าวเตียงคำถ่าย บ่อนว่าเออผางามแท้นะผากิ้วเพิ่นว่าบ่อนนั้นน่ะเป็นผากิ้ว นี้ ก็แม่นบรรยากาศเฮือนซ่านเพิ่นนี่ นี่ห้านขายเครื่อง
ไป
ฮะ
ที่บอกว่า
มีทางออกบ่นี่ทางนี้ฮะ บ่มีบ่ได้กลับอย่างเดียวบ่
สุดแล้วบ่
โอ้
ไปผู้ใด
ขายขนม มาเลาะเบิ่งบ้านผากิ้วได้ยินแต่ชื่อ
<laughs>
<laughs> ได้ยินแต่ชื่อบ้านผากิ้วอ่ะ
บ้านเถาะบ้านทงบ้านชุดทางพวกนี้
แม่นแหละอันมาฮอดเอ่อกะว่าผัดมีทางแวะเข้ามาเนาะ
อืม
อ๋อเบิ่งขนมก่อนท่านผู้ชม
เบิ่งไหม
ห้องท้องก่อนห้องท้องก่อนห้องท้องก่อน อ๋อเบิ่งอันนี้ขนมอย่างอันนี้
มา จักรู้บ่รู้
ถ้ำบ่บ้านนี่มีบ่แหล่งท่องเที่ยวบ่
บ่มีได
บ่มีเนาะเบิ่งเบิ่งอาชีพทงเท่าเด้อนี่
มาแต่ผู้ใด
บ่มีแหล่งท่องเที่ยวบ่มีถ้ำบ่มี
ทงสามพัน
สองทงห้าพันได้ปะ
บ่ได้
<laughs> บ่ได้แล้ว
อืม
อันเลิกก็ขึ้นอันเลิกก็ขึ้น
นี่แนวขึ้น
มีจะแนวขึ้นเดี๋ยวกินขนมก่อน
อันนี้ทำอะไรนี่บอก
ละพันอะนะ
โอ้ย นั่งสะเมื่อยกันท่านผู้ชมแดดแห้งฮ้อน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 
นี่ยังอยากกระติ้ว
อ๋อคันมีธรรมชาติหลายไปสินะ
อืม
ก็ยังฮ้อนเอาแท้ว่า
ฮ้อนเลยอยู่กับไร
แต่ว่าเฮือนชานเพิ่นนี่ยังดั้งเดิมอยู่เนาะ
เจ้าอยู่ใส่มา อยู่ใส่บ้าน
อืม
ยังดั้งเดิมธรรมชาติดี
เฮ้ย
พอดีเช้าเมื่อยกินน้ำน้ำเอื้อยเพิ่นน้อยนึง อ่าซื้อข้าวต้มขนม กินพักผ่อนท่านผู้ชมก็เป็นร้าน ขายเครื่อง พอได้แก้ไขเลยเนาะ
อืมนั่นละ
พอพอได้แก้ไข
พอได้เพชรไปนัว
แก้ไขเศรษฐกิจครอบครัว เออ เราจะออกเดินทางไปต่อท่านผู้ชมบัดนี้อย่างไรก็ติดตามเส้นทางการเดินทางไปกับทีมงานพวกเราเนาะ เราจะไปเลาะเบิ่ง ภาพอ่าหมู่บ้านที่ว่าอยู่ในตามธรรมชาตินะนะไปกันเด้อไอเด้อ
เออโชคดี
อยู่ดีมีแห้ง ไปบ้าน ไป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  สุดเนาะ สุดซ้ำนี้บ้านเพิ่น แต่ว่าสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
เดี๋ยวได้คลิปหนึ่งนะ
ไปออกไปบ้านนี้ วิวธรรมชาติงามขนาดท่านผู้ชม อยู่บ้าน
หมู่บ้านเล็กๆเนาะ
ผากิ่วเนาะ บ้านผากิ่วนี่คันสิว่าแล้วเพิ่นตั้งตามลักษณะของผาเนาะเพราะว่า ผามันมีผาสองหน่วยที่ว่าอ่า มันเป็นกิ่วๆนะเขาเอิ้นว่าเป็นกิ่วเป็นว่ามันคาดนะนะเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าผากิ่วกลับกันเด้อ <laughs> ผากิ่วผากิ่วบัดนี้เฮาสิไปต่อบ้านหยังบัดนี้
นั่นแหละบ้าน
คำแพบ่
เออ
ออกไปป้านามคำแพ ท่านผู้ชมติดตามเส้นทางการเดินทางไปกับทีมงานของพวกเราได้เนาะ ชมวิถีชีวิต อ๋อ ที่งดงาม ธรรมชาติที่สวยงาม
อ่านรักเลย
ฮอดป่าน้ำเนาะ ถือว่า เอ่อฮอดป่าน้ำแล้วถ้าเขามาจากมหาไซเขาต้องเลี้ยวขวาท่านผู้ชมเพื่อจะออกไปสู่น้ำเซอีกเนาะฮอดแก้งแป เดี๋ยวเขาจะไปเลาะเบิ่ง
บ้านเก่าแก่นะเบิ่งแบบนี้
บ้านนางิ้ว คือว่ากายบ้านนาท่อนมาท่านผู้ชม กายบ้านนาท่อนมาก็มี เอ่อป้ายทางแวะเข้ามายังบ้านนางิ้ว บ้านนางิ้ว เพิ่นกำลัง โอ้บ้านนางิ้วนี่ มีวัดว่าอารามอีกเนาะ
เบิ่งเนาะ
วัดบ้านนางิ้ว ช่วงเที่ยงๆจังซี่ก็ มีแต่เพิ่น นอนเนาะ แต่เพิ่นช่วงเพิ่นพักผ่อนช่วงนี้ นี่คือบรรยากาศบ้านนางิ้วนี่เนาะ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่เก่าแก่อยู่ เก่าแก่พอสมควรเลยล่ะ เรือนชานเพิ่นก็ อ้อ ค่อนข้างยังดั้งเดิมอยู่ จำนวนหนึ่งก็เริ่มกำลังจะก่อสร้างใหม่ อยู่ที่บ้านนางิ้วน่าจะเป็นบ้านที่ใหญ่เลยเนาะ ร้านขายเครื่องหลายหลาย บ้านนางิ้วนี่ก็เป็น บ้านแบบ บ้านแบบดั้งเดิมตั้งดน นี่คือบรรยากาศบ้านเฮือน บ้านนางิ้วเนาะท่านผู้ชม เราจะข้ามกะเอ่อหากะเข้ามาเป็นครั้งทวิตส่วนใหญ่แล้วบรรยากาศเฮือนซานเพิ่นนี่ก็จะเป็นเฮือนเอ่อเฮือนแบบลาวๆแต่ว่าเพิ่นจะเอ่อยกพื้นแล้วก็ก่อจำนวนหนึ่งก็ก่อเนาะจำนวนหนึ่งก็ก่อก่อกองตารางส่วนใหญ่แล้วนี่ช่วงนี้นี่เพิ่นน่าจะแล้วให้แล้วหน้าแล้วเพิ่นนอนพักผ่อนเปิดทุกเฮือนแล้วเนาะไปอ่ะออกไปท่านผู้ชมท่องเที่ยวต่อเพราะว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่เอ่อบ้านคำแพเนาะอันนี้ก็บ่จะคำกับพาเลาะเข้ามาเบิ่งขี่รถจักรเลาะเบิ่งเอ่อบ้านเฮือนเพิ่นซื่อๆเนาะแต่ก็บ่ได้ลงเลิกไปสัมภาษณ์ครัวเฮือนน่ะนะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบเป็นวิวผ่านๆไปนำกันเนาะจังไดก็อย่าว่ากันเพราะว่าในช่วงนี้เพิ่นก็พักผ่อนนะบ่อยากรบกวนเวลาพักผ่อนเพิ่นไปบ้านนี้ออกมื้อนี้ของฝากของต้อนนี่เห็นบ่เป็นฝากเมืองหน่อไม้เฮ็ดแน่ยานางครบสุดบาดนี้เนาะไม่เท่าไปยามได้เด้อไปยามได้
เออก็อยู่ดีไม่แห้งได้
เอ อก็อยู่ดีมีแฮงแล้วเนาะว่า
บ้านเอาละ
บ่แล้วเท่าก็แข็งแฮงนะไปบัดนี้ออกเมื่อเอาเด้อ
เออ ใจละลาย
ไปก่อนไปก่อนบาดนี้เด้อยายเด้อ
สบายสบาย
เอาเอาเอานี่สั่งอีกสั่งอีกวันหนึ่งบอกอีดาวอีก
ดาวเอ้ยพังความอายนี่เด้อจะไปนั่งเก่าได้พังความก็ได้ลูกเอ้ยเพิ่นบ่อะไรก็ได้ให้พังความเพิ่นได้เด้อว่าได้กายความเพิ่นอะไร
เออเอาวันนี้ไปก่อนเด้อวันนี้ไม่เท่าเด้อ
ดีก็ดี
เดี๋ยวเราจะเลาะไปอีกท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเลาะไปอันนะต่อไปแม่นแก้งแปบัดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปทางแก้งแปนี่แหละจังใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมเรื่องราวดีๆเนาะในการออกมาท่องเที่ยวชมภาพบรรยากาศวิถีชีวิตแบบนี้เนาะไปก่อนบัดนี้เด้อไปก่อน <laughs>
เออ
หอดแล
เอ้อได้ท่าเดียวอยู่นี่ได้บ่
ว น้ำเซ
บ่มีไฟมาเอาได้ได้ท่าเดียวนี่เออมีเงินว่าเดียวนี่เอามาส่งให้
ถือว่าออกจากเอ่อคำแพมาก็เราจะต้องได้ข้ามเซเนาะท่านผู้ชมได้ข้ามน้ำเซซึ่งจะต้องได้ใช้บักเอ่อเอาข้ามเนาะแก้งแปรหอดแก้งแปรละฮึบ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 ชึบชึบ
อ้า
สบายดีเป็นไงหมานอยู่วะหมานอยู่เนาะ <laughs> โอ้แก้งแปรบ่เนี่ยฮะ
แกงแป
น้ำเซนี่เนาะ
น้ำซี
อ๋อฮอดแล้วฮอดแล้วท่านผู้ชม
มาโทรศัพท์
เออเอาเอาเอาข้ามไปแบบซี่นี่เฮาไล่นั่นไดรถจักร
สิบพันกีบคันหนึ่ง
อ๋อ มีแต่เก็บพาหนะเนาะ
บ้านบ้านแก้งแปน่ะเนาะ
แกงแป
บ้านคำมั่นบ่
บ้านแกงเป
บ้านบ้านคำมั่นบ้าน
แกงคำม่วน
บ้านฮะคำม่วนบ่คำม่วนเนาะ
เอากับคำว่าแรกแกงแป
แม่นแหละ
เงินคำมั่นทางใดเนาะเงินคำมั่น
แกงแปนี่เป็น
เฮือนนายคำมั่นอยู่ทางใต้
เพิ่นบางแรงที่นี่พ่อรัสเซียได้
เฮือน เออ
นี่ท่านผู้ชม
เท่าจันนะ
ต้องได้
เออ
เอ่อ
เอาไว้มาได้ไหม
ขี่แพจังซี่เนาะถือว่าคันหนึ่งก็ได้ไปเนาะไปเนาะ
ได้ไป
เออบ่บ่มีไผแหละมาหากิน
เออ คันหนึ่งก็ไม่ได้ไปได้ท่านผู้ชม
อ๋อ
สิบพันกีบนี่รถจักรคันหนึ่งนี่ถือว่าผู้ใดเดินทางมาสายทางนี้นี่นะ
อ่าภาคถึงอัน เอฟ ซี อันทางอันอ่าผู้ไทยดำเอเวนเจอร์เนี่ยติดตามมาทางช่องเตียงคำแล้วก็ติดตามมาเส้นทางตัวนี้เส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางอย่างวะทางเลขที่เท่าไหร่
ทางเมืองมหาไช
เลขเลขที่เท่าไหร่เส้นทางตัวนี้ตัวนี้ฮู้แล้วออกไปใส่เส้นทางที่สิบสามมันจะตัดไปใส่เส้นที่สิบสามเนาะแล้วภาคให้ทั้งอันน่ะทั้งอ่าอันบ่าวไทยดำเนาะติดตามเพจของบ่าวเตียงคำแล้วก็นำมาคือกันสิแหละเนาะสิเป็นยามแลงหรือยามฝนใส่บัก
อ้าวไปบัดนี้ท่านผู้ชมข้ามน้ำเซแต่ว่าตอนนี้ทีมงานพวกเขาก็กำลังจะข้ามน้ำเซด้วยบักท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าอยู่ในของเขตนี้นี่ยังบ่ทันได้มีขัวข้ามน้ำเซเนาะอยู่ที่เอ่อบ้านแก้งแปเนาะซึ่งว่าทางเส้นนี้นี่นะมันจะตัดออกคำบุญออกสู่ทางเลขที่สิบสามเนาะ ถ้าว่าเขาเข้ามาจากคำบุญก็เดินทางมาเส้นนี้ก็แม่นจะสอดอ่าสี่แยกป่าหนามเนาะถ้าเราขึ้นไปซื้อเลยฮอดบ่อนกกเปื่อยแหละเราขึ้นไปซื้อเลยแม่นจะไปเมืองบุรพาเนาะถ้าเลี้ยวขวาจะไปเมืองไซบัวทองออกวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตถ้าว่าเลี้ยวซ้ายจะออกเมืองมหาไซเนาะตามนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามเส้นทางการเดินทางไปกับทีมงานบ่าวเตียงคำนากายเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางข้ามไปยังบ้านแก้งแปเนาะอันนี้ฮะได้ดึงโซ่ลงบ่โอ้นี่แอดน้อยเพิ่นแอดน้อยแอดน้อยแอดน้อยโอ้โอจวดนี่จังซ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 ี่เลยเนาะอันนี้ข้ามมาทางแก้งแปแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวทีมงานของพวกเรากำลังจะข้ามนะสิบพันกีบเนาะค่าบริการสิบพันอ่าสิบพันกีบ
บ่มีจักกีบก็ควมก็ได้ ขอควม
อ๋อบ่ขอได้บ่นี่
ห้าพันก็ได้
ขอได้บ่นี่ขอ
ได้บ่เป็นหยัง
ขอความได้บ่นี่ <laughs> อ่ะมาใส่ผู้ใดที่จะเดินทางมาทางเส้นนี้เนาะทางแกงแปก็เออเพิ่นว่าใจดีอยู่ขอข้ามได้อยู่ถ้าบ่มีเงินอีหลีได้ถ้ามีเงินก็ต้องจ่ายเพิ่นเนาะรถรถอันซ้ำนี้นี่เท่าใดสี่สิบป่ะ
สี่สิบ
สี่สิบพันเนาะ
ห้าสิบพันบ่
ห้าสิบป่ะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบอ๋ออ่ะสามสิบพันกีบเนาะสำหรับเอ่อรถเก๋งพวกรถเก๋งรถเอ่อวีโก้พวกนี้เนาะสี่สามสิบพันโอ้คนหลายเนาะมื้อนี้
โยโลตาย
โอ้
ไปไม่ได้
มันไปไม่ได้สิเมื่อสิเมื่อสิเลอนี่ฮะ
แน่นะโยม
แน่นายมมาแล้ว
เออ
ว่างเพราะว่า
ไปเมืองว่างพุ่นน่ะป้าพวกลูก
เมื่อว่างนายมพุ่นแล้ว
ไปเมื่อกี้นี่ฮะนะอ่าออกทางเส้นนี้แหละไปเมืองว่างไปเมืองนองเอารถจักรคันนี้เราไปไปเลาะถ่ายคลิปบ่มีเวียก
หาเว้ย
<laughs> หาเวียกให้ตัวเองเมื่อยแท้เมื่อยว่าเจ้าว่าเออพี่น้องทางสวรรค์เขตไปบ้านนี้เฮาออกเดินทางออกเดินทางต่อเฮ้ยเดี๋ยวอยากเหี่ยวไปเลยไปเลยอ่ะติดตามเส้นทางนำกันไปอันนี้ก็คือบ้านแก้งแปท่านผู้ชมบ้านแก้งแปโอ้บ้านแก้งแปนี่เป็นบ้านอยู่แคมเซเนาะ โอ้จุดที่ว่าอัน
เอาเอา เอาจะคลิปนี่แหละเฮ้ย
รถลงมานี่หานหลายเนาะ
เออถ่ายเอาหาคนถ่ายแล้วกัน
หานหลายเลยท่านผู้ชมนี่นี่จุดนี่มีหานขายเครื่องกินน้ำคนบ่
ไป ไปนี่เนาะ
เออกินน้ำคนบ่
มีคนให้ถามเลย
กินน้ำคนบ่บ่มีคนให้ถามไป
ไปหน้าเนาะ
ขึ้นนี่เลย
ไปถามแล้ว
ขึ้นนี่เออขึ้นนี่แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเด้
เลี้ยวซ้ายไปบ่ได้ทางบ่อนอันเขาเจ้าเออไปแก้งแปไปบาทนี่เน่งๆไปเลยท่านผู้ชมพุ่นละเส้นทางของพวกเราจะก้าวต่อไปเนาะเออ
ออกแกงแปแกงแป
let's go.